AP Tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ Random อีกแล้ว เสียงอะเบา เพราะว่าหมอพูดเสียงเบานะคะ เพราะว่า แต่จะพยายามดังนะ แต่เสียงตัวเองอะเป็นคนเสียงเบาอยู่แล้ว คือถ้าพูดอะเสียงเบา พูดในห้องพูดอะไร แต่ถ้าเกิด ถ้าทะเลาะแล้วแบบว่าเสียงดัง <laughs> โวยวายนะคะ พูดกับคนใกล้ชิดเสียงดังโวยวาย วันนี้ที่ต้องพูดเสียงเบาเพราะว่าเวลาอัดคลิปมาเกรงใจข้างบ้านเขานะ แต่เวลาทะเลาะนี่โอ้โหไฟแลบเหมือนกัน กำลังจะบอกคุณว่า โทษทีนะคะ วันนี้เจ็บมือขวามีอุบัติเหตุมือขวานะคะ มือขวาดีไปโดนประตู มือขวาเจ็บซ้นเลยนะคะ เขียวช้ำ อาซิโด มันเริ่มเดี๋ยวมันจะเขียวขึ้นมันเพิ่งเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นขออภัยด้วย อาจจะใช้มือช้าหน่อยนะ อาจจะอ่านไพ่ช้านะคะ <coughs> อันนี้เราพบในแรนดอมหัวข้อที่ว่า สำหรับคนที่รู้สึกหรือมีประเด็นว่าตัวเองไม่ใช่ความรักนะคะ วันนี้เป็นเรื่องทั่วไปว่าตัวคุณต้องเดินในเส้นทางนี้คนเดียวนะคะ เส้นทางจิตวิญญาณ แล้วก็อาจจะมีแรงกดดันหรือแรงกระแทกหรือมีสิ่งเร้าหรือมีตัวที่อยู่โดยรอบคุณที่เขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณ หรืออาจจะไม่ชอบการกระทำหรือว่าคนละเวกับคุณนะคะ แล้วอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ เรามาดูว่าแล้วอะไรคือที่ที่ของคุณ และอะไรคือ safe zone ของคุณ และอะไรคือคนที่อยู่ข้างคุณนะคะ ในยามที่คุณไม่เหลือใครลองดูนะ อันนี้ก็ลองเล่นดูนะคะ เป็นหัวข้อที่แบบเดี๋ยวดูนะว่าไพ่จะออกมายังไง แล้วเดี๋ยวตั้งหัวข้อกันอีกทีนะคะ หมอจะตั้งหัวข้ออะไรให้นะ เสียงเบาขออภัยจริงๆนะคะ ต้องข้ามไปฟังคลิปที่ไม่เบาแล้วล่ะนะคะ แก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ได้เป็น แล้วก็ เพราะว่าเวลาอัดคลิปเสียงบางคนมันไม่เหมือนเวลาทะเลาะนะ เวลาทะเลาะเสียงมันจะดัง <laughs> ดังโดยอารมณ์เนาะ มันขึ้นจากอารมณ์ แต่นี้เวลาเราปกติคนเราเนี่ย มันจะเสียงตามนั้นน่ะ เราไม่อยากพูดมาก เราไม่อยากพูดดัง มันก็จะบางท่านเขาก็จะเป็นคนเสียงเบาอยู่แล้วนะคะ เวลาพูด แต่หมออาจจะไม่ใช่นะ หมออาจจะเป็นคนพูดเสียงดัง แต่ว่าอาจจะดังในเวที่ไม่ได้มาอัดนะ <laughs> เป็นเวของการโมโหหรือทะเลาะอย่างนี้มากกว่านะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ เอามาพูดกันนะคะ ไม่ต้องไปค้นหานะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลานินทานะคะ เป็นเรื่องจริงนะ เป็นคนตะโกนนะ ตะโกน ไม่ต้องเสียเวลา เป็นเรื่องจริง อะไรที่แบบเราคิดว่า เราไม่ผิดแล้วมาโยนความผิดให้เรานี่แบบว่าไม่ชอบเลย นะคะ แหม เหมือนอย่างนี้เป็นคำสุภาษิตไทยที่จริงนะคุณทำดีมาสัก100 ครั้ง1,000 ครั้งเนี่ยบางทีคนบางคนอ่ะหรือหลายคนมันไม่เห็นหรอก มันเห็นแต่คุณทำเสียวันเดียวหรือ 2-3 วันหรือ 2-3 ครั้งนะ มันจะมองคุณแย่เลยมันจะมองคุณติดลบเลยไปประกอบกับ feel นางได้ด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเช้านี้ให้ฟังนะคะอ่ะมาพบกัน ในวันที่แบบว่า อ่อนล้าอ่อนแรงนะคะมือแทบจะสับไพ่ไม่ได้ละเพราะว่ามือโซนกำแรงเหมือนกันนะคะใครถ้าเกิดว่า เป็นคนที่แบบว่าอยากรักษาศีลห้าแล้วคนนี้แบบทำผิดนะทำผิดก็จะแบบโอ้โหของหมอนี่โดนไวมากเลยไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาแบบไม่ทำโอ้เขาไม่มีศีลห้าหรอกมั้งหรือมีก็เขาก็ไม่ได้สวดไม่ได้อะไรแล้วไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ยึดพอไม่ยึดมันก็เวลาจะทำอะไรที่มันผิดศีลห้าเนี่ยมันก็ไม่มีผล feedback นะแต่ถ้าเราไปปฏิบัติแล้วอะแล้วเราไปเผลอทำอะ มันจะแรงทันทีเลยเนี่ยอันนี้ก็คือ กฎแห่งกรรมนะคะยุติธรรมสำหรับเราตลอดแต่กฎแห่งกรรมไม่ตามไปทันคนอื่นเลย <laughs> คนที่ทำกับเรายังไม่ได้รับนะคะ ได้รับก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกนะ ลองดูมันก็เป็นแบบนี้นะคะกฎแห่งกรรมบางครั้งก็ไม่ยุติธรรมหรอก พี่ก็ว่าจะ หรือว่าเนี่ยมันก็เลยเป็นผลให้คนที่แบบเขาไม่อยากทำความดีนะเขาไม่อยากรักษาศีลเพราะว่ามันไม่เห็นผลสักทีนะคะ มันไม่เห็นผลสักที มันนาน แล้วบางทีทำผิดคนเนี่ยก็ ชีวิตเปลี่ยนนะ ไปนี่จะไม่ สวดให้ใครแล้วไอ้คนที่สวดนี่ได้ดีนะไอ้คนที่ให้นี่ได้ดีหมดนะคะตัวเราเป็นไง ตัวเราอยู่เบื้องหลังค่ะที่ผายลงเหวนะคะ คำนี้ใช้ได้ขออภัยคำพูดชอหอลงเหวโทษที เดี๋ยวดู อ่ะมาดูนะว่าใครอยู่ข้างคุณบ้างโอ้ ใช่เหรอนะคะ ไพ่ขึ้นมานี่คือความรักนะคะก็อาจจะเป็นคนที่มีคนรักนะคะคนที่อยู่เคียงข้างคุณน่าจะเป็นคนรัก หรือกัน <laughs> หรืออันนี้คือรักตัวเองนะไม่เข้าใจ นะคะ Two of Wands คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะไพ่ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น safe zone ของคุณก็คือคงจะเหลือแค่คนรักที่อยู่ห่างไกลคุณที่เขาไม่รู้นะคะเขาไม่รู้ว่าคุณเจออะไรบ้างคุณต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ก็ คุณกับเขายังไม่ได้เจอกันหรอก นะคะมีไพ่ของการรอคอย Two of Wands นะยังไม่เจอกันอยู่ไกลกันมากตายแล้วมั้งเนื้อคู่ หลายคนบอกมันตายแล้วอะหนูยังไม่เคยเจอมันเลย <laughs> เออใช่ พี่ก็ว่ามันตายไปแล้วนะ มันไม่มีตัวตนหรอก <laughs> ตายไปแล้ว Justice เออ เดี๋ยวสักวันถ้ามันไม่ตาย เดี๋ยวสักวันก็จะตายนะคะ เพราะเราคงไม่รอมันแล้วนะคะ คนไม่มีใครรอใครได้ทั้งชีวิตนะบอกเลยนะคะ50-60มารออยู่บ้านหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ลองดู คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ แต่ก็มีเรื่องให้คุณผิดหวังเสียใจ ทุกๆเรื่องเลยอาจจะเป็นบางคนบางพลังงานนะ ในชีวิตคุณอาจจะไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมเลย เคยไหมเคยเจอไหมคนเราบางเคสบางคนบางกรณีบางท่านอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมทางด้านชีวิตการใช้ชีวิตสังคม การงานเพื่อนฝูง ความรักคือห่วยทุกด้านเลยเคยเจอไหมนะคะ ใครเคยเจอใครเคยเป็นสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วผ่านไปแล้วนะคะ แนะนำไกด์เพื่อนๆนะคะ ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะได้หาทางออกได้ แล้วคุณก็ได้อานิสงส์ผลบุญนะบารมีตรงนี้ด้วยเนาะไปช่วยเขาให้หลุดพ้นนะ ว่าทำยังไงนะคะ ผ่านมาแล้วทำยังไงทำจิตทำใจทำปรงนะคะ เนี่ยโฟกครับ มีความเบื่อหน่าย มีความคุณเบื่อนะคะ อาจจะเป็น long distance ได้นะทำไมเรื่องราวนี้หัวข้อ topic ก็คือ ใครที่เป็น safe zone และเป็นคนที่เข้าข้างคุณหลงเหลืออยู่ข้างคุณยืนอยู่ข้างคุณบ้าง ความยุติธรรมเหมือนกำลังจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันใช้เวลาต้องรอคอย คุณจะได้รับความยุติธรรมทั้งหมดไพ่มันขึ้น justice นะทำไมต้องอ่านอย่างนี้ เพราะว่า justice คือไพ่ของความยุติธรรม แต่มันใช้เวลานะความยุติธรรมของคุณเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรคนเรามันต้องชดใช้กรรมให้หมดก่อน ก่อนที่ฟ้าจะเปิด มันฟ้าต้องมืดก่อน ฟ้ามันต้องปิดก่อน คุณต้องเจอเหตุการณ์ชีวิตที่บัดซบอะคือชีวิตที่ฟ้าปิดนะคะ ชีวิตที่ไม่มีความหวังชีวิตที่ดูแบบแหมไม่น่าเกิดมา หรือว่าอยู่ทำไมก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นชีวิตที่ฟ้าปิดนะคะ ยกตัวอย่างนะ หมอจะใช้คำเปรียบเทียบเฉยมันคือฟ้าปิด แต่เมื่อไหร่ที่ฟ้าเปิดแล้วเนี่ย Justice กับ The Star มาแล้วนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม และเป็นแสงสว่างที่แบบว่าไม่สามารถที่จะคือพอไปขึ้นไปที่สูงแล้วมันจะลงไม่ได้ละตอนนั้นแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา คุณต้องรอคอยวันนั้นนะ ไม่รู้ว่า คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือไม่ก็ชาวธาตุดิน หรือไม่ก็ราศีเมถุนราศีตุลนะคะ เน้นธาตุน้ำมาแรงนะคะ ราศีมีนก็ได้นะคะ The Moon คุณเป็นคนมีเซนส์นะเซนส์แรงจัดแรงมากแรงเกินไป แรงจนรู้สามารถรู้ล่วงการล่วงหน้าได้1วัน จะมีอะไรมาบอกเหมือนกับว่า การมีเซนส์เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆคุณคิดขึ้นได้เองอาจจะมี message นะคะ มาในรูปแบบต่างๆ ให้คุณได้ผ่านตาว่าเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะแล้วก็เกิดจริงๆอันนี้ยอมรับนะ